สุภาพบุรุษทุกท่านอาจเคยได้ยินความคิดเห็นมากมายเกี่ยวกับการสำเร็จความใคร่ด้วยตนเองบางคนบอกว่าเป็นเรื่องน่าละอายในขณะที่บางคนบอกว่าจำเป็นต่อสุขภาพแต่ความจริงคืออะไร คุณควรสำเร็จความใคร่ด้วยตนเองบ่อยแค่ไหนโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อคุณอายุมากขึ้นคำตอบอาจทำให้คุณประหลาดใจเพราะวิทยาศาสตร์ได้ให้แนวทางที่ชัดเจนจากงานวิจัย ดิฉันคือแพทย์หญิงรัชดาพรเริงยินดีผู้เชี่ยวชาญด้านระบบทางเดินปัสสาวะที่มีประสบการณ์มากกว่า สามสิบ ปีในด้านสุขภาพทางเพศชายวันนี้ดิฉันจะมาวิเคราะห์สิ่งที่วิทยาศาสตร์กล่าวถึงการสำเร็จความใคร่ด้วยตนเองและการสูงวัย แต่มันไม่ได้เป็นเพียงเรื่องของความสุขเท่านั้นในความเป็นจริงการสำเร็จความใคร่ด้วยตนเองเป็นประจำอาจเป็นหนึ่งในสิ่งที่ดีที่สุดที่คุณสามารถทำได้เพื่อสุขภาพต่อมลูกหมากสุขภาพจิตและแม้กระทั่งความสมดุลทางอารมณ์ของคุณ ตอนนี้คุณอาจกำลังสงสัยว่าความถี่ที่เหมาะสมคือเท่าไหร่ ฉันต้องกังวลเกี่ยวกับเรื่องนี้ในวัยของฉันหรือไม่ ความจริงก็คือการทำมากเกินไปหรือน้อยเกินไปอาจส่งผลต่อสุขภาพของคุณได้ในวิดีโอนี้ดิฉันจะเปิดเผยสิ่งที่งานวิจัยกล่าวและวิธีที่จะบรรลุความสมดุลที่เหมาะสมมาร่วมกับดิฉันเพื่อเรียนรู้ว่าคุณควรสำเร็จความใคร่ด้วยตนเองบ่อยแค่ไหนเพื่อลดความเสี่ยงของมะเร็งต่อมลูกหมากปรับปรุงอารมณ์และปกป้องสุขภาพโดยรวมของคุณโดยไม่ตกหลุมพรางของความรู้สึกผิดหรือละอายใจ เชื่อดิฉันเถอะว่าสิ่งนี้สามารถเปลี่ยนวิธีที่คุณเข้าถึงสุขภาพของคุณในปีต่อๆไปได้ก่อนที่เราจะลงลึกในเรื่องนี้หากคุณยังไม่ได้สมัครสมาชิกช่องของดิฉันกดปุ่มนั้นและเปิดการแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคำแนะนำด้านสุขภาพที่มีค่าสำหรับคุณโดยเฉพาะ หากคุณคิดว่าวิดีโอนี้มีประโยชน์โปรดพิมพ์เลขหนึ่งในส่วนความคิดเห็นหากไม่เป็นเช่นนั้นให้พิมพ์เลขศูนย์และบอกดิฉันว่าดิฉันจะปรับปรุงเนื้อหาให้เหมาะสมกับความต้องการของคุณได้อย่างไร ตอนนี้เราพร้อมแล้วไปที่ประเด็นหลักข้อแอร์ โรคกันเลยสุขภาพต่อมลูกหมากเมื่อผู้ชายอายุมากขึ้นปัญหาต่อมลูกหมากจะโดดเด่นมากขึ้น แต่นี่คือส่วนที่น่าประหลาดใจการสำเร็จความใคร่ด้วยตนเองเป็นประจำสามารถลดความเสี่ยงของมะเร็งต่อมลูกหมากได้จริงมาดูกันอย่างละเอียดว่ามันทำงานอย่างไรและทำไมมันถึงสำคัญหนึ่งสุขภาพต่อมลูกหมากคุณควรสำเร็จความใคร่ด้วยตนเองบ่อยแค่ไหนเพื่อสุขภาพต่อมลูกหมากที่ดี เมื่อผู้ชายอายุมากขึ้นสุขภาพของต่อมลูกหมากกลายเป็นข้อกังวลที่หลายคนไม่สามารถเพิกเฉยได้แต่คุณรู้หรือไม่ว่าการสำเร็จความใคร่ด้วยตนเองซึ่งเป็นหัวข้อที่มักถูกกระซิบกระซาบด้วยความละอายสามารถช่วยปกป้องคุณจากปัญหาต่อมลูกหมากรวมถึงมะเร็งได้จริง ตอนแรกอาจฟังดูแปลกแต่มาดูกันอย่างละเอียดว่าวิทยาศาสตร์กล่าวว่าอย่างไร การศึกษาติดตามผู้เชี่ยวชาญด้านสุขภาพซึ่งเป็นหนึ่งในการศึกษาที่ใหญ่ที่สุดและครอบคลุมที่สุดเกี่ยวกับสุขภาพต่อมลูกหมากได้เปิดเผยความจริงที่น่าทึ่งผู้ชายที่สำเร็จความใคร่ด้วยตนเอง ยี่สิบเอ็ด ครั้งขึ้นไปต่อเดือนมีความเสี่ยงต่อมะเร็งต่อมลูกหมากลดลง สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ นั่นคือการลดลงอย่างมีนัยสำคัญซึ่งเป็นตัวเลขที่สามารถสร้างความแตกต่างอย่างแท้จริงต่อสุขภาพของคุณได้ ลองคิดดูสิการศึกษานี้ไม่ได้ทำในเวลาไม่กี่เดือนหรือกับกลุ่มคนเล็กๆมันติดตามผู้เข้าร่วมเกือบ สามหมื่น คนพร้อมข้อมูลที่ยาวนานกว่า ยี่สิบสอง ปีนั่นคือพลังของหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ที่แท้จริงไม่ใช่แค่การคาดเดาหรือการสันนิษฐานแต่ทำไมการสำเร็จความใคร่ด้วยตนเองจึงมีผลเช่นนี้ต่อต่อมลูกหมาก คำตอบอยู่ที่การหลั่งน้ำอสุจิ เมื่อคุณหลั่งน้ำอสุจิต่อมลูกหมากของคุณจะถูกชะล้างออกตามธรรมชาติขจัดสเปิร์มเก่าและลดการอักเสบกระบวนการนี้ช่วยรักษาสุขภาพของต่อมลูกหมากซึ่งเมื่อคุณอายุมากขึ้นอาจเสี่ยงต่อปัญหาต่างๆเช่นต่อมลูกหมากโตหรือแม้แต่มะเร็งได้ด้วยการสำเร็จความใคร่ด้วยตนเองเป็นประจำคุณกำลังให้โอกาสต่อมลูกหมากของคุณในการรักษาสภาพที่ดีที่สุด ตอนนี้ดิฉันเข้าใจว่าเรื่องนี้อาจเป็นเรื่องยากที่จะยอมรับสำหรับสุภาพบุรุษบางท่านหลายปีที่ผ่านมาพวกเราหลายคนถูกสอนว่าการสำเร็จความใคร่ด้วยตนเองเป็นเรื่องน่าละอายหรือแม้กระทั่งเป็นบาปแต่วิทยาศาสตร์ไม่ได้ทำงานบนความรู้สึกผิด มันทำงานบนข้อเท็จจริงและข้อเท็จจริงเหล่านี้แสดงให้เห็นว่าการสำเร็จความใคร่ด้วยตนเองสามารถมีบทบาทสำคัญในการรักษาต่อมลูกหมากของคุณให้แข็งแรงและทำงานได้ดี แต่มันไม่ได้เป็นเพียงแค่การป้องกันมะเร็งเท่านั้นการสำเร็จความใคร่ด้วย ตนเองเป็นประจำยังเชื่อมโยงกับประโยชน์ด้านสุขภาพอื่นๆตั้งแต่การลดความเครียดการปรับปรุงอารมณ์ไปจนถึงการเสริมสร้างสุขภาพทางเพศโดยรวมดูเหมือนว่าประโยชน์ของมันจะไปไกลกว่าที่คุณจะจินตนาการได้และส่วนที่ดีที่สุดคือมันเป็นนิสัยที่เป็นธรรมชาติและง่ายต่อการปฏิบัติที่ไม่ต้องการให้คุณไปยิมหรือทานอาหารเสริมราคาแพง ดังนั้นด้วยทั้งหมดนี้คุณควรสำเร็จความใคร่ด้วยตนเองบ่อยแค่ไหน คำตอบไม่ได้อยู่ที่ว่าคุณรู้สึกมีอารมณ์บ่อยแค่ไหนแต่ยังอยู่ที่ว่าคุณสามารถรักษาสมดุลที่ดีต่อสุขภาพทั้งร่างกายและจิตใจได้บ่อยแค่ไหน สิ่งนี้นำเราไปสู่ประเด็นหลักต่อไปสุขภาพจิตเกิดอะไรขึ้นเมื่อคุณสำเร็จความใคร่ด้วยตนเองและมันส่งผลต่อสมองของคุณอย่างไร มาสำรวจเรื่องนั้นกันต่อไปเพราะคำตอบอาจช่วยให้คุณรู้สึกดีขึ้นกว่าเดิมอาสุขภาพจิตบทบาทของการสำเร็จความใคร่ด้วยตนเองต่อชีวิตทางอารมณ์ของคุณ เรามักจะพูดถึงสุขภาพกายแต่แล้วด้านจิตใจล่ะ เมื่อเราอายุมากขึ้นชีวิตอาจนำมาซึ่งความท้าทายความเครียดความเหงาและการเปลี่ยนแปลงที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ที่มาพร้อมกับวัยคุณอาจไม่รู้ตัวแต่การสำเร็จความใคร่ด้วยตนเองสามารถมีบทบาทในการช่วยคุณจัดการกับอารมณ์เหล่านี้ได้ มันไม่ได้เป็นเพียงการกระทำทางกายภาพเท่านั้น มันสามารถเป็นเครื่องมือสำหรับสุขภาพจิตของคุณได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อคุณเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงทางอารมณ์ที่มาพร้อมกับวัยเมื่อคุณสำเร็จความใคร่ด้วยตนเองสมองของคุณจะหลั่งสารโดพามีนซึ่งเป็นสารเคมีที่รับผิดชอบต่อความรู้สึกสุขสบาย นี่คือฮอร์โมนเดียวกันกับที่สมองของคุณหลั่งออกมาเมื่อคุณกินอาหารที่คุณชอบหรือเมื่อคุณบรรลุสิ่งที่สำคัญเป็นวิธีธรรมชาติของร่างกายในการให้รางวัลแก่ตัวคุณเองแต่นี่คือประเด็นสำคัญการหลั่งโดพามีนนี้ไม่ได้ให้ความรู้สึกดีในทันทีเท่านั้นแต่ยังช่วยลดความเครียดและปรับปรุงอารมณ์อีกด้วย หลังจากวันที่ยาวนานและเหน็ดเหนื่อยการสำเร็จความใคร่ด้วยตนเองอย่างง่ายๆสามารถช่วยให้คุณผ่อนคลายปลดปล่อยความคับข้องใจที่สะสมและแม้กระทั่งนอนหลับได้ดีขึ้นในตอนกลางคืนและเราทุกคนรู้ดีว่าการนอนหลับมีความสำคัญเพียงใดเมื่อเราอายุมากขึ้น แต่แล้วสิ่งต่างๆก็เริ่มซับซ้อนขึ้น ในขณะที่การสำเร็จความใคร่ด้วยตนเองสามารถให้ความโล่งใจและปรับปรุงสุขภาพทางอารมณ์ในระยะสั้นได้แต่ก็มีเส้นบางๆอยู่หากการสำเร็จความใคร่ด้วยตนเองกลายเป็นวิธีหลักของคุณในการรับมือกับอารมณ์ที่ยากลำบากมันอาจเริ่มสร้างวงจรที่ยากจะทำลายได้หากคุณใช้มันเป็นทางออกทางอารมณ์มันอาจซ่อนปัญหาสุขภาพจิตที่ลึกซึ้งกว่าเช่นความวิตกกังวลหรือความเหงาแทนที่จะแก้ไขปัญหาเหล่านั้นจริงๆ เมื่อเวลาผ่านไปสิ่งนี้อาจกลายเป็นนิสัยที่เกือบจะบังคับและความรู้สึกผิดที่มักมาพร้อมกันอาจนำไปสู่อารมณ์เชิงลบมันเป็นทางลาดชันความจริงก็คือความพอประมาณเป็นกุญแจสำคัญการสำเร็จความใคร่ด้วยต่อ ในไม่ใช่ปัญหาปัญหาคือคุณใช้มันอย่างไรและทำไมมันไม่ควรแทนที่การเชื่อมต่อของมนุษย์ความสัมพันธ์ที่มีความหมายหรือกลไกการรับมือที่ดีต่อสุขภาพ แต่มันควรเป็นการกระทำที่ไม่บ่อยครั้งที่ช่วยเสริมสร้างสุขภาพของคุณไม่ใช่มาแทนที่มันแล้วคุณจะรู้ได้อย่างไรว่ามันกำลังกลายเป็นปัญหา ถ้ามันเริ่มส่งผลกระทบต่อสภาวะทางอารมณ์หรือความรู้สึกผิดของคุณล่ะการทำความเข้าใจความสมดุลระหว่างสุขภาพกายและสุขภาพจิตเป็นสิ่งสำคัญและดิฉันจะแนะนำคุณถึงวิธีสังเกตสัญญาณเตือน แต่ก่อนอื่นมาพูดถึงวัตถุประสงค์ทางชีวภาพของการสำเร็จความใคร่ด้วยตนเองกันก่อนมีอะไรมากกว่าแค่ความสุขหรือไม่ มาค้นหากัน เพราะวิทยาศาสตร์เบื้องหลังสิ่งนี้อาจเปลี่ยนวิธีที่คุณมองมันสามหน้าที่ทางชีววิทยาทำไมเราถึงทำอย่างนั้นคุณเคยสงสัยหรือไม่ว่าทำไมเราถึงรู้สึกอยากสำเร็จความใคร่ด้วยตนเองตั้งแต่แรก อาจฟังดูแปลกแต่จริงๆแล้วมีเหตุผลทางชีววิทยาอยู่เบื้องหลัง การสำเร็จความใคร่ด้วยตนเองไม่ใช่แค่สิ่งที่เราทำตามนิสัยหรือเพื่อความสุขเท่านั้น มันมีจุดประสงค์ทางวิวัฒนาการที่ลึกซึ้งกว่านั้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อพูดถึงสุขภาพของผู้ชายการทำความเข้าใจสิ่งนี้สามารถเปลี่ยนวิธีที่คุณมองการกระทำตามธรรมชาตินี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อคุณอายุมากขึ้นในหลายๆทางการสำเร็จความใคร่ด้วยตนเองทำหน้าที่เป็นการรีเซ็ตทางชีวภาพสำหรับระบบสืบพันธุ์ของคุณ ลองคิดดูแบบนี้ร่างกายของคุณผลิตสเปิร์มอย่างต่อเนื่อง แต่เมื่อเวลาผ่านไปหากสเปิร์มนั้นไม่ได้ถูกใช้มันอาจกลายเป็นของเก่าและมีประสิทธิภาพน้อยลงนี่คือจุดที่การสำเร็จความใคร่ด้วยตนเองเข้ามามีบทบาทด้วยการหลั่งน้ำอสุจิคุณกำลังช่วยขจัดสเปิร์มเก่าออกไปโดยพื้นฐานแล้วเป็นการทำให้ระบบของคุณสดชื่น สิ่งนี้ช่วยให้ต่อมลูกหมากของคุณแข็งแรงและยังสามารถปรับปรุงคุณภาพของสเปิร์ม มอมได้อีกด้วยสำหรับผู้ชายในวัย หกสิบ ปีขึ้นไปสิ่งนี้สามารถให้ประโยชน์อย่างแท้จริงทำให้มั่นใจได้ว่าทุกอย่างในบริเวณนั้นยังคงทำงานได้ดีเป็นเวลานานขึ้น แต่ประโยชน์ไม่ได้หยุดอยู่แค่สเปิร์มเท่านั้นการสำเร็จความใคร่ด้วยตนเองยังเชื่อว่าช่วยลดการอักเสบในต่อมลูกหมากได้เช่นเดียวกับส่วนอื่นๆของร่างกาย ต่อมลูกหมากของคุณยังได้รับประโยชน์จากการออกกำลังกายเป็นประจำอีกด้วยการหลั่งน้ำอสุจิอย่างสม่ำเสมอสามารถช่วยขจัดสารพิษหรือสิ่งสะสมต่างๆที่เกิดขึ้นเมื่อเวลาผ่านไปทำให้ทุกอย่างทำงานได้อย่างราบรื่นและแม้ว่าความคิดนี้อาจฟังดูน่าอึดอัดใจเล็กน้อยการบำรุงรักษาอย่างสม่ำเสมอนี้เป็นส่วนหนึ่งของสิ่งที่ทำให้ร่างกายของคุณทำงานได้ดีที่สุด นี่คืออีกหนึ่งชิ้นส่วนที่น่าสนใจนักวิทยาศาสตร์บางคนเชื่อว่าการสำเร็จความใคร่ด้วยตนเองสามารถช่วยปรับปรุงโอกาสในการสืบพันธุ์ได้คุณจะเห็นได้ว่าเชื่อกันว่าด้วยการหลั่งน้ำอสุจิก่อ และการมีเพศสัมพันธ์คุณสามารถเร่งกระบวนการปฏิสนธิได้จึงทำให้ผู้ชายที่มีอันดับต่ำกว่ามีโอกาสสืบพันธุ์ก่อนที่จะถูกแทนที่ ในโลกของสัตว์นี่เป็นอีกวิธีหนึ่งที่ธรรมชาติรับประกันการอยู่รอดของสายพันธุ์และแม้ว่าเรามักจะไม่คิดว่าตัวเองเป็นส่วนหนึ่งของกลยุทธ์ตามธรรมชาตินี้แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าร่างกายของเราถูกตั้งโปรแกรมไว้สำหรับมันในลักษณะเดียวกัน ดังนั้นครั้งต่อไปที่คุณรู้สึกถึงความต้องการตามธรรมชาตินั้นจำไว้ว่ามันไม่ได้เป็นเพียงเรื่องของความสุขหรือการลดความเครียดเท่านั้นมันเป็นกระบวนการทางชีวภาพซึ่งเป็นกระบวนการที่มีหลักฐานมาจากการอยู่รอดทางวิวัฒนาการ แต่ถ้าดิฉันบอกคุณว่าการสำเร็จความใคร่ด้วยตนเองมีผลมากกว่าแค่การทำให้ระบบของคุณทำงานได้ดีล่ะ ถ้ามันยังมีบทบาทในสุขภาพสมองและสุขภาพโดยรวมของคุณล่ะมาสำรวจเรื่องนั้นกันต่อไปเพราะความเชื่อมโยงระหว่างสมองและร่างกายของคุณในการกระทำนี้อาจทำให้คุณประหลาดใจ สี่ ความถี่ที่เหมาะสมเท่าไหร่ถึงจะเพียงพอตอนนี้มาถึงหัวใจของเรื่องคุณได้ยินเกี่ยวกับประโยชน์ทั้งหมดแล้วแต่คำถามใหญ่คือคุณควรสำเร็จความใคร่ด้วยตนเองบ่อยแค่ไหน แน่นอนว่าไม่มีคำตอบเดียวที่เหมาะกับทุกคนแต่มีแนวทางบางอย่างที่ได้รับการพิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์แล้วซึ่งสามารถช่วยให้คุณพบความสมดุลที่เหมาะสมสำหรับร่างกายของคุณได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อคุณอายุมากขึ้น การศึกษาติดตามผู้เชี่ยวชาญด้านสุขภาพซึ่งเป็นหนึ่งในการศึกษาที่ครอบคลุมที่สุดเกี่ยวกับสุขภาพต่อมลูกหมากพบตัวเลขที่น่าประหลาดใจ ยี่สิบเอ็ด ครั้งขึ้นไปต่อเดือนใช่แล้วประมาณ ห้า ครั้งต่อสัปดาห์ความถี่นี้เชื่อมโยงกับการลดความเสี่ยงของมะเร็งต่อมลูกหมากถึง สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้อย่าให้ตัวเลขนั้นทำให้คุณตกใจสำหรับบางคนนั่นอาจดูเหมือนเยอะมากแต่ความจริงก็คือการหลั่งน้ำอสุจิเป็นประจำไม่ว่าจะผ่านการมีเพศสัมพันธ์หรือการสำเร็จความใคร่ด้วยตนเองสามารถช่วยให้ต่อมลูกหมากของคุณแข็งแรงและร่างกายของคุณทำงานได้ดีแต่นี่คือประเด็นมันไม่ได้เป็นเพียงเรื่องของสุขภาพต่อมลูกหมากเท่านั้นการสำเร็จความใคร่ด้วยตนเองส่งผลกระทบมากกว่าแค่ ระบบสืบพันธุ์ของคุณ มันยังมีผลกระทบอย่างมากต่อสมองของคุณอีกด้วยทุกครั้งที่คุณสำเร็จความใคร่ด้วยตนเองคุณจะกระตุ้นให้เกิดการหลั่งสารโดพามีนซึ่งเป็นสารเคมีที่ให้ความรู้สึกดีของสมองนี่เป็นวิธีที่ร่างกายให้รางวัลแก่ตัวคุณเองด้วยความสุขและความผ่อนคลายเมื่อเวลาผ่านไปสิ่งนี้สามารถปรับปรุงอารมณ์โดยรวมและลดความเครียดได้และยอมรับเถอะว่าชีวิตอาจเครียดได้เมื่อเราอายุมากขึ้น ตั้งแต่ความท้าทายส่วนตัวไปจนถึงปัญหาสุขภาพมันง่ายที่จะรู้สึกหนักใจการสำเร็จความใคร่ด้วยตนเองสามารถเป็นวิธีที่ดีต่อสุขภาพในการปลดปล่อยความเครียดและผ่อนคลายอย่างไรก็ตามสิ่งสำคัญคือต้องตระหนักว่ามีเส้นบางๆอยู่การสำเร็จความใคร่ด้วยตนเองเป็นครั้งคราวเพื่อลดความเครียดหรือเพียงเพราะคุณชอบมันนั้นเป็นเรื่องที่ดีต่อสุขภาพอย่างสมบูรณ์ แต่ถ้ามันเริ่มกลายเป็นนิสัยที่ขับเคลื่อนโดยการหลีกเลี่ยงทางอารมณ์มันอาจนำไปสู่ปัญหาได้คุณอาจพอบัว ห้าตัวเองหันไปหากลไกการรับมือนี้ทุกครั้งที่คุณรู้สึกเหงาวิตกกังวลหรือเครียดและเมื่อเวลาผ่านไปสิ่งนี้อาจกลายเป็นวงจรที่ยากจะทำลายกุญแจสำคัญคือการหาความสมดุลที่เหมาะสมกับคุณ ดังนั้นบ่อยแค่ไหนถึงจะเพียงพอ คำแนะนำที่ดีที่สุดที่ดิฉันสามารถให้ได้คือฟังร่างกายของคุณหากคุณรู้สึกดีมีอารมณ์คงที่และต่อมลูกหมากของคุณแข็งแรงคุณก็น่าจะมาถูกทางแล้วแต่ถ้าคุณไม่แน่ใจหรือมีความกังวลเกี่ยวกับความถี่ที่คุณควรทำอย่าลังเลที่จะพูดคุยกับผู้ให้บริการด้านการดูแลสุขภาพ ตอนนี้เราได้กล่าวถึงความถี่ของการสำเร็จความใคร่ด้วยตนเองแล้วคุณอาจสงสัยเกี่ยวกับผลกระทบต่อสมองการกระทำนี้ส่งผลต่อสุขภาพจิตและหน้าที่การรับรู้ของคุณอย่างไร มาลงลึกในเรื่องนั้นกันต่อไปเพราะคำตอบอาจสำคัญกว่าที่คุณคิดอุ๊ย ความเสี่ยงเมื่อการสำเร็จความใคร่ด้วยตนเองกลายเป็นปัญหา การสำเร็จความใคร่ด้วยตนเองก็เหมือนกับทุกสิ่งในชีวิตคือเรื่องของความสมดุลแม้ว่ามันอาจมีประโยชน์ที่ชัดเจนต่อสุขภาพกายและสุขภาพจิตของคุณแต่ถึงจุดหนึ่งการทำมากเกินไปอาจเริ่มเป็นอันตรายได้เป็นเรื่องง่ายที่จะคิดว่าเพราะบางสิ่งบางอย่างรู้สึกดีมันจึงดีต่อสุขภาพเสมอไปแต่ก็ไม่เป็นเช่นนั้นเสมอไป โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเราอายุมากขึ้น ความจริงก็คือเมื่อการสำเร็จความใคร่ด้วยตนเองกลายเป็นทางออกตามนิสัยมันอาจเริ่มทำอันตรายมากกว่าผลดีให้ดิฉันเล่าเรื่องส่วนตัวให้ฟังในฐานะแพทย์ระบบทางเดินปัสสาวะดิฉันได้พูดคุยกับผู้ชายจำนวนนับไม่ถ้วนตลอดหลายปีที่ผ่านมาที่มาหาดิฉันด้วยความรู้สึกขัดแย้ง ในอีกด้านหนึ่งพวกเขารู้ว่าการสำเร็จความใคร่ด้วยตนเองเป็นเรื่องธรรมชาติดีต่อสุขภาพและแม้กระทั่งมีประโยชน์ต่อสุขภาพต่อมลูกหมากแต่ในอีกด้านหนึ่งพวกเขาก็รู้สึกผะ ดิดละอายใจหรือแม้กระทั่งติดอยู่ในวงจร โดยใช้มันเป็นวิธีรับมือกับความเครียดความเหงาหรือความเบื่อหน่ายเมื่อเวลาผ่านไปรูปแบบนี้อาจนำไปสู่ความรู้สึกผิดและความคับข้องใจ และในบางกรณีมันอาจส่งผลกระทบต่อสุขภาพทางอารมณ์ของคุณไม่ใช่แค่ร่างกายของคุณเมื่อการสำเร็จความใคร่ด้วยตนเองกลายเป็นกลไกการรับมือมันสามารถทำให้คุณชาทางอารมณ์แทนที่จะช่วยให้คุณรับมือกับสาเหตุของความเครียดหรืออารมณ์เชิงลบมันสามารถกลายเป็นวิธีแก้ปัญหาอย่างรวดเร็วสำหรับการต่อสู้ทางอารมณ์ที่ลึกซึ้งกว่าเช่นความวิตกกังวลภาวะซึมเศร้าหรือแม้กระทั่งความเบื่อหน่ายเมื่ออยู่คนเดียว อันตรายที่นี่คือยิ่งคุณพึ่งพามันเป็นทางออกทางอารมณ์มากเท่าไหร่ มันยิ่งตั้งโปรแกรมสมองของคุณใหม่ให้มองหาการหลั่งสารโดพามีนอย่างรวดเร็วนั้นแทนที่จะหาวิธีที่ดีต่อสุขภาพกว่าในการจัดการกับอารมณ์เหล่านั้นเมื่อเวลาผ่านไปสิ่งนี้อาจนำไปสู่รูปแบบของการเสพติดแอร์ และดิฉันไม่ได้ใช้คำนี้อย่างเบาๆวงจรเริ่มต้นอย่างไม่มีพิษภัยการปลดปล่อยเล็กน้อยเพื่อให้รู้สึกดีขึ้นเพื่อลดความเครียดเพื่อหลีกหนีจากแรงกดดันของชีวิตแต่ในที่สุดมันอาจกลายเป็นสิ่งที่บังคับได้ คุณอาจพบว่าตัวเองทำบ่อยกว่าที่คุณต้องการและในลักษณะที่เริ่มส่งผลกระทบต่อด้านอื่นๆในชีวิตของคุณความสัมพันธ์การงานความสุขส่วนตัวของคุณ และคุณจะรู้ได้อย่างไรว่าถึงเวลาที่ต้องถอยกลับมาหนึ่งก้าว หากคุณกำลังใช้การสำเร็จความใคร่ด้วยตนเองเพื่อรับมือกับอารมณ์และมันไม่ได้เป็นเรื่องของความเพลิดเพลินหรือสุขภาพอีกต่อไป ก็คุ้มค่าที่จะพิจารณาวิธีการอื่นๆในการจัดการความเครียดหรือความท้าทายทางอารมณ์จำไว้ว่ามันคือการทำความเข้าใจความสัมพันธ์ของคุณกับร่างกายและการตระหนักเมื่อสิ่งที่ดีต่อสุขภาพกลายเป็นสิ่งพึ่งพา แต่ถ้าดิฉันบอกคุณว่าการเข้าใจความเสี่ยงของการสำเร็จความใคร่ด้วยตนเองสามารถช่วยให้คุณเข้าใจการตอบสนองของสมองต่อความสุขและความเครียดได้ดีขึ้นล่ะ และถ้าความเข้าใจนี้สามารถเปิดประตูสู่วิธีการใช้ชีวิตที่มีความสุขและสมดุลที่มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นล่ะ อยู่กับดิฉันเพราะดิฉันกำลังจะแบ่งปันกุญแจสำคัญในการควบคุมสุขภาพของคุณอย่างแท้จริงไม่ใช่แค่ทางร่างกายแต่ทางจิตใจด้วยประเด็นสำคัญให้ความสำคัญกับสุขภาพของคุณอย่ารู้สึกผิดในที่สุดทุกอย่างก็มาถึงจุดนี้การสำเร็จความใคร่ด้วยตนเองเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตที่เป็นธรรมชาติและเมื่อทำอย่างพอประมาณมันสามารถเป็นประโยชน์ต่อทั้งร่างกายและจิตใจของคุณหลายปีที่ผ่านมาเราถูกสอนว่าเป็นสิ่งที่ต้องรู้สึกผิดเป็นสิ่งที่ต้องซ่อนไว้ด้วยความละอาย แต่วิทยาศาสตร์ก็ชัดเจนไม่มีอะไรผิดโดยเนื้อแท้กับการสำเร็จความใคร่ด้วยตนเองโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อคุณอายุมากขึ้นในความเป็นจริงมันยังสามารถช่วยให้คุณมีสุขภาพดีขึ้นและรู้สึกผ่อนคลายมากขึ้นเมื่อดิฉันทำงานกับผู้ชายตลอดอาชีพของดิฉันมีสิ่งหนึ่งที่โดดเด่นสำหรับดิฉันเสมอระดับของความรู้สึกผิดและความละอายที่หลายคนรู้สึกเกี่ยวกับการสำเร็จความใคร่ด้วยตนเองโดยเฉพาะอย่างยิ่ง หนังเมื่อพวกเขาอายุมากขึ้นดิฉันเคยเห็นผู้ชายในวัยหกสิบ เจ็ดสิบปีขึ้นไปที่ยังคงแบกรับภาระของความเชื่อที่ล้าสมัย พวกเขาติดอยู่ในการต่อสู้ระหว่างความต้องการตามธรรมชาติของร่างกายและข้อความทางสังคมที่พวกเขาได้ซึมซับมาเป็นเวลาหลายปีและนี่คือความจริงคุณไม่จำเป็นต้องแบกรับภาระนั้นการสำเร็จความใคร่ด้วยตนเองเมื่อปฏิบัติอย่างพอประมาณสามารถสนับสนุนสุขภาพต่อมลูกหมากปรับปรุงอารมณ์และแม้กระทั่งปรับปรุงคุณภาพชีวิตโดยรวมของคุณ มันคือการหาความสมดุลนั้นการตระหนักเมื่อมันกำลังช่วยและเมื่อมันอาจกำลังกลายเป็นสิ่งที่คุณพึ่งพามากเกินไปหากเป็นสิ่งที่คุณทำเป็นครั้งคราวเพื่อลดความเครียดหรือเพียงเพราะมันรู้สึกดีคุณก็น่าจะมาถูกทางแล้วแต่ถ้าคุณพบว่ามันกำลังกลายเป็นสิ่งพึ่งพาสิ่งที่คุณทำตามนิสัยหรือเพื่อหลีกหนีก็ถึงเวลาหยุดและประเมินใหม่ และนี่คือส่วนที่ดีที่สุดไม่มีอะไรน่าละอายในการควบคุมสุขภาพของคุณการทำความเอ ค่าใจวิทยาศาสตร์เบื้องหลังความต้องการของร่างกายสามารถให้พลังแก่คุณในการตัดสินใจอย่างมีข้อมูลคุณสามารถยอมรับความต้องการตามธรรมชาติของคุณได้โดยไม่มีความรู้สึกผิด โดยรู้ว่าคุณกำลังทำสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับสุขภาพของคุณ ดังนั้นเมื่อเราปิดท้ายดิฉันอยากให้คุณคิดว่าคุณจะยอมรับชีวิตที่คุณเข้าใจความต้องการของร่างกายของคุณได้อย่างไรโดยไม่มีความรู้สึกผิดหรือกลัวจะเป็นอย่างไรถ้าการเปลี่ยนแปลงความคิดนี้สามารถเปิดบทใหม่ของสุขภาพและความเป็นอยู่ที่ดีได้ อยู่กับดิฉันเพื่อรับฟังความคิดสุดท้ายเกี่ยวกับวิธีใช้ชีวิตที่มีสุขภาพดีและมีความสุขที่สุดในอนาคตเจ็ดบทสรุป ให้ความสำคัญกับสุขภาพของคุณอย่ารู้สึกผิดเมื่อเรามาถึงจุดสิ้นสุดของการสนทนานี้ดิฉันอยากฝากความคิดสำคัญไว้กับคุณการสำเร็จความใคร่ด้วยตนเองไม่ใช่เรื่องน่าละอายแต่เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตที่เป็นธรรมชาติโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อคุณอายุมากขึ้น มันเป็นนิสัยที่เมื่อทำอย่างพอประมาณจะให้ประโยชน์ทั้งทางร่างกายและทางอารมณ์ ตั้งแต่การสนับสนุนสุขภาพต่อมลูกหมากไปจนถึงการลดความเครียดมันมีบทบาทสำคัญในการรักษาสุขภาพโดยรวมของคุณแต่ดิฉันก็เข้าใจถึงความยากลำบากที่พวกคุณหลายคนเผชิญกับความรู้สึกผิดและความสับสนที่อาจมาพร้อมกับหัวข้อนี้สำหรับผู้ชายหลายคนโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อพวกเขาอายุมากขึ้น มีความเชื่อและข้อความทางวัฒนธรรมที่ฝังลึกซึ่งทำให้คุณรู้สึกว่าการสำเร็จความใคร่ด้วยตนเองเป็นสิ่งที่ต้องซ่อนหรือ หลีกเลี่ยง ความจริงก็คือนี่เป็นเพียงส่วนหนึ่งของการเป็นมนุษย์ร่างกายของเราวิวัฒนาการของเราและความต้องการของเราก็เช่นกัน สิ่งสำคัญตอนนี้คือวิธีที่คุณเลือกที่จะยอมรับความต้องการเหล่านั้นและให้เสรีภาพแก่ตัวเองในการเพลิดเพลินกับมันโดยไม่มีความรู้สึกผิด ดังนั้นจงปล่อยวางความละอายจงเข้าใจว่าความต้องการตามธรรมชาติของร่างกายของคุณไม่ใช่ข้อบกพร่องหรือจุดอ่อน มันเป็นภาพสะท้อนของความปรารถนาของร่างกายคุณในการรักษาสุขภาพความมีชีวิตชีวาและแม้กระทั่งความสุขหากคุณได้เรียนรู้อะไรในวันนี้ดิฉันหวังว่ามันจะเป็นการยอมรับความสัมพันธ์ที่ดีต่อสุขภาพกับการสำเร็จความใคร่ด้วยตนเองสามารถช่วยให้คุณรู้สึกเชื่อมโยงกับตัวเองมากขึ้นทั้งทางอารมณ์จิตใจและร่างกาย เมื่อคุณก้าวไปข้างหน้าจำไว้ว่าความสมดุลเป็นกุญแจสำคัญคุณไม่จำเป็นต้องคิดมากหรือเข้มงวดกับตัวเองฟังร่างกายของคุณและทำในสิ่งที่รู้สึกว่าถูกต้องสำหรับคอ อุ่นเมื่อคุณพบความสมดุลนั้นคุณจะได้สัมผัสกับชีวิตที่อิสระและมีสุขภาพดีขึ้นปลดปล่อยจากโซ่ตรวนของความรู้สึกผิดและเต็มไปด้วยความมีชีวิตชีวา บทต่อไปของชีวิตคุณเริ่มต้นด้วยการทำความเข้าใจร่างกายของคุณและรู้ว่าคุณมีพลังที่จะทำให้มันมีสุขภาพดีที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้